ห้ามฟ้องนะ
บ้านเมืองอ๋อ
ห้ามฟ้องพวกพี่นะ
เอาวะ
ตายแล้ว
วอวอวอก็พี่ก่อนหนู
ครับ
อีกลูก
เยก้อยเยก้อยขอแนวนอนด้วย
นอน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 
เสี่ยวอชอบว่ะ
โอ้ยเอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแสงมาไม่ได้แล้ว
เออ
ต้องหลัง
ยังห้างแตกเหมือนเดิม
ค่ะ
ออกเดี่ยวก็ห้างแตกชาวหมูยอแบบแน่นเวอร์ยังไงครับพี่วอ
หมูยอ เออ
ดีใจดีใจมากเลยครับที่
เออ
คนมาหาเราเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีมันคงไม่สนุกขนาดนี้อะฮะใช่ครับขอบคุณทุกคนมากๆที่ยัง อยู่กับเราแล้วก็มาสนุกด้วยกันทุกครั้งเห็นทุกครั้งก็มีความสุขทุกครั้งนะฮะขอบคุณมากๆเลย
ฉายเดี่ยววันนี้เป็นยังไงเราความรู้สึกแบบนะน้องหยิ่นเขานะก็อาจจะติดภารกิจปกติคือหยิ่นวอหยิ่นวอ
อ่ะมันก็ ดูอย่างพิธีกรเขาเล่นมุกไปเยอะเลยอ่ะเราแบบต้องไป
เออ
พี่วอจดไว้เปล่าเนี่ยเขาอะ
คิดมุก จดไว้ในหัวแล้วแต่ใช้ไม่ทันถ้าเกิดมีหยินก็คงจะแบบ
จ้ะ เนาะ
มีรับส่งอะไรกันได้ฮะแต่ว่าอันนี้เราก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็สู้ต่อไปครับ
โบบา
มันก็เงาเงาอะเนาะ
ต้องเหงาเหงานะเหงา
เออ อ่ะ ผลงานของเราเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตทั้งแบบ
ใช่ครับ
ของวอแล้วก็ ที่ไม่ยับอีก
ใช่เร็วๆนี้ก็เร็วที่สุดก็26-27นี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับ
ครับ
Wallism Concert นะครับก็มี บัตรก็ขายไปแล้วนะครับก็มาเจอกันได้แต่ว่าบัตรไลฟ์ยังมีอยู่ใครที่สนใจนะครับก็สามารถดูไลฟ์ได้ทั้ง2วันเลยนะครับ
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ความพิเศษบรรยากาศ
ก็ เรา ทำโชว์แบบ ซ้อมอะไรครบหมดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดถามผมอะผมยังอยากซ้อมอีกซ้อมไปเรื่อยๆจนวันสุดท้ายที่จะมีโอกาสได้ซ้อมอะเพราะว่าผมอยากให้มันดีที่สุดแล้ว วันที่ซ้อมไม่ได้แล้วอะวันนั้นคือวันที่
อันนี้
ผมทำเต็มที่แล้วก็น่าจะแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยังไม่เต็มร้อยครับผม
อย่างเพลงหรืออะไรวอมีส่วนในการเลือกตัดสินใจหรือโชว์อะไรขนาด
เลือกเลยเลือกเยอะเลือกเยอะแล้วก็ นั่นแหละเราเลือกเยอะเราต่อสู้ที่จะให้ได้เพลงที่เราอยากร้องด้วยแล้วก็มีเพลงที่ เราคุยกันว่ามันเหมาะสมที่จะมาอยู่ในงานคอนเซปต์นี้อะไรบ้างก็มีครับมีก็เลือกเองหมดเลยครับ
อย่างแขกรับเชิญล่ะคะจะเยอะขนาดไหนเจ้าหยิ่นไปด้วยไหม
ที่
รอดูดีกว่า
เออ
เออ
รอดูดีกว่าพูดอะไรมากไม่ได้
อาจจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์สำหรับแขก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆก็ไม่รู้จะ เกิดอะไรขึ้นเลยด้วยซ้ำเพราะว่าโปรดิวเซอร์ของผมนะครับ พี่อันวิโก้นะครับก็ไม่รู้จะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรหักมุมผมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็รอดูในงานนะ
เออ
ก็ยังคำว่าวอลลิซึ่งมันมาจากอะไร
Wallism ก็คือผมอยากตอนแรก จะไม่ได้มีคอนเสิร์ตแล้วผมอยากจัด exhibition ที่เป็นงานทำงานศิลปะคราวนี้ก็เลยแบบ เออหรือเราก็อยากทำอีกเราอยากทำคอนเสิร์ตเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยใช้ชื่อ Wallism ก็คือเป็นเหมือนยุคยุคหนึ่งยุคศิลปะยุคหนึ่งที่เป็นของวอครับผมก็เลยใช้ชื่อ Wallism
เหมือนเราอยากจะแสดงผลงานของเราให้คนอื่นเห็น
แล้วก็ ใช่เป็นผลงานโชว์หรือว่าการ จัดองค์ประกอบอะไรต่างๆที่มันเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับ ศิลปะการใช้แสงการใช้องค์ประกอบอะไรต่างๆที่โลโก้มันคือแบบ
ค่ะ
Golden Ratio อะใช่ใช่
วอดีไซน์เองหมดเลยเหรอโปรเจกต์
ใช่ใช่
ว้าว สุดยอดมาก
ดีใจ
นอกจากเรื่องเพลงแล้วแบบเราดีไซน์อะไรบ้าง
อะไรนะ
อย่างนอกจากเรื่องเพลงอะดีไซน์อะไรเวทีไหมอะไรยังไงไหม
ก็ ใช่มีดีไซน์เพลง
ค่ะ
เวทีก็คุยว่าอยากได้แบบไหนคอนเซปต์ไหนแล้วก็แต่ละโชว์มันจะเป็นยังไงครับก็
คุณทำคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอ
เอาจริงๆก็ <chuckles> ไม่ช่วยกันในทีมครับแต่ว่าเราก็จะเข้าไปแบบว่ากำชับว่าเราอยากได้แบบไหนบ้างแบบไหนบ้างให้มันตรงคอนเซปต์กับงานนั้น
ค่ะ
มัน fulfill ไหมมันคือการได้ลงไปทำเอง
อืมสนุกสนุกแล้วก็ แอบเกรงใจเพราะว่าเราแบบ <chuckles> แบบบางอันเราก็ไม่ยอมอะเราอยากจะเอาอันเนี้ยแล้วก็แบบต่อสู้กันก็สนุกดีครับสนุกดี
แสดง
นอกจากนี้เราจิ้นกันให้ยับคือยังไงคู่เรา
จิ้นกันให้ยับก็เตรียมโชว์มาแล้วครับก็มีเลือกเพลงแล้วก็ไปซ้อมเพลงกันแล้วก็ เดือดเดือดมากเดือดมากก็เป็นอีกโชว์หนึ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับ
พี่ปุยอยากรู้มันจะจิ้นขนาดไหนอะจิกมือเลยเปล่าอ่ะ
ยับขนาดไหน
โอ้ยับขนาดไหนอ่ะ
จิ้นกันให้ยับ ยับ
มันจะจี้ขนาดไหนมันจะยับขนาดไหนผมว่า
อ่าฮะ
ก็มารอดู
ที่วัดได้อะ
อ่า
ยับนะ
เออ
ยับเลย
ยับเลย
กันละ
เต้นยับ
วอลแดน
ยับเลย
เต้นยับ
ซ์เนี่ยเหรอ
หรือ
เต้นยับไหม
ไม่แน่เต้นยับร้องยับแล้วก็
อ๋อ
ลองยับด้วย
เออเป็นสิ่งที่ ไม่เคยทำมาก่อนด้วย
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าเราการันตีเองเลย
การันตี
การันตีเลยครับ
จริงๆซิมีคู่ไหนที่เราแบบว่าเออเห็นเขาไปซ้อมแอบเห็นแล้วแบบโอ้
ใช่ครับ
อ่าฮะ
โหน่าจะแบบอะไรอย่างเงี้ยคู่เรายังสู้เขาได้
มีขิงกันบ้างไหมอ่ะ
มีขิงกันไหมคู่ไหนดีอ่ะ
เราก็ช่วยๆกันดีกว่า
อ่ะ
เราแบบไม่สู้กัน
อ่ะ
<chuckles> แต่ว่าถ้าเกิดแบบเก่งสุดก็ผมนี่แหละ
อ๋อนี่คือขิงกันนะ
ล้อเล่น อย่านะครับ ขอโทษครับมันเป็นมุกนะฮะ
ขิงหรือเปล่า
อย่านะครับเป็นมุกครับ
เออ เออ
ค่ะแล้วอย่างช่วงนี้เห็นแบบว่าปั้นดินด้วยทำไมเราถึงอินสิ่งนี้อะ
อ่ะ
ก็คือเราชอบมานานแล้วครับแต่ว่าแค่มันมีเวลาว่างเก็บนั้นวันเดียวเลยที่เขาบอกว่า พักเถอะ อย่าซ้อมเลย มันจะล้าก็เลยวันเดียวเฮ้ยทำอะไรดี บ้านเราก็มีที่ปั้นนะครับไปปั้นเล่นแล้วกัน
เออ
ก็คือที่บ้านก็คือซื้อแบบเครื่องปั้นมาเลยใช่ไหมคะ
ซื้อแบบเครื่องปั้นมาเลยเหรอวะ
ซื้อเลยครับ
เออ
ใช่ครับ
เราตั้งใจจะทำเป็นอะไรเป็นแบบเออลองปั้นแล้วมันรูปแบบสวยหรือโชว์หรืออ่ะมี
คือ ถ้าเกิดปกติเลยนะ
เกต เออ
ผมปั้นแล้วก็ทุบทิ้ง <chuckles> คือชอบ moment ที่ปั้นเฉยๆ
อ้าวแล้ว
ได้สัมผัสดินได้ฝึกให้มันเก่งขึ้นได้
อืม
ทำให้มันนิ่งทำให้มันตรงทำรูปทรงต่างๆได้อะมันสนุกไปกับสิ่งนั้นนะครับ
เออ
แล้วก็พอเราไม่มีที่เก็บเราก็ทุบทิ้งแล้วก็ปั้นใหม่
เออ อ๋อ
มันสนุกแค่ตอนนั้นนะช่วงนั้น
เออมันคิดไกลไปถึงว่าเออพอเรามันมีประติมากรรมอะไรที่สวยๆจะแบบเออเป็นธุรกิจอะไรไปถึงขั้นนั้นไหมวอมันมีคิดว่าเออมัน
ธุรกิจไหม
เรื่อง
จะเอาไปขายของไหมเออ
เออขายของไหมขายไหม
ถ้าเอาเป็นขายก็อาจจะมี plan ครับ แต่ว่า
เออ
ไม่ทำเป็นเชิงธุรกิจขนาดนั้น เพราะว่ามันปั้นมือต่อมือ
มันทำเพื่อความสนุกสนาน
ใช่ มันทำเพื่อความสนุกครับ
พี่ว่าค่ะแล้วยังต่อไป
อ่ะ
ได้ค่ะยังหมดเพลงล่ะคะหลายๆคนก็เห็นตอนนี้ออกมาเป็นอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยนักร้องเลยอย่างเราพี่ว่าเสียงดีจะร้องเป็นอัลบั้มเลย ในหมดเพลง
ก็ อาจจะมี แต่ว่า ก็ต้องทำเพลงเยอะๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็
แต่แสดงว่าจริงใช่ไหมได้ยินมาว่าแบบหลายๆท่านจะไปแบบออกอัลบั้ม
ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำเพลงเยอะๆแล้วกัน ต้องมีเพลงเยอะอะเออเราแต่ว่าเราแบบมา part ที่มันแสดงด้วยมันอะไรด้วยมันเลยแบบโฟกัส
อ๋ออาจจะช้าหน่อย
ไม่ ค่อยได้อาจจะช้าหน่อย
พ่อขอจะถามเรื่องหนังตอนนี้เป็นไงบ้างคะอัปเดตหนังนิด
เออ
ก็อัปเดตหนังนะครับก็ถ่ายเสร็จอะไรหมดแล้วแหละ
นึง
ตอนนี้เป็น part ของการผลิต
ตัดต่อ
ตัดต่ออะไรต่างๆ ครับ แล้วก็จะมี อาจจะมีช่วงปลายๆปีต้องเดินสายต้องอะไรอะครับ
โปรโมท
ก็
เออ
น่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
จะได้ดูเมื่อไหร่เอ่ย
จะได้ดู
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ก็ดูกันไปตอนแรกน่าจะกำหนดคร่าวๆไว้น่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้ไม่ก็ต้นปีหน้าครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องบ้านนิดนึง
เรื่องบ้าน
ได้บ้านแล้วซื้อบ้านแล้ว มันยิ้มกว้างๆแค่ไหนคะ
ฮะ
ยิ้มกว้างๆแค่ไหนได้ซื้อบ้าน
ยิ้มกว้างๆแค่ไหน
ก็
แล้ว
เออ
รู้สึกว่า เออมันก็สบายมันกลับไปก็เจอหมาเจอพ่อแม่เจอพี่น้องอะไรมันก็เป็นได้ทำกิจกรรมได้มากขึ้นเพราะว่าผมมาอยู่กรุงเทพ 3-4 ปีแล้วอะไม่ได้กลับบ้านแล้วจนพ่อแม่ต้องมาหาที่คอนโดมัน
ค่ะ
ก็เล็กไปสำหรับ5คนอะไรอย่างเงี้ยพอมีบ้านแล้วมันก็มีกิจกรรมอะไรให้ทำดูทีวีกินข้าวอะไรกันก็รู้สึกว่าดีแล้วก็
ค่ะ
ตอนนี้ ก็โอเคมากเลยเยี่ยมมากๆเลยครับ
มันก็มาพร้อมกับความเหนื่อยอะเนาะทั้งภาระบ้านด้วยอะไรด้วย ค่ะ
ครับ
ต้องอะไรหนักกว่าเดิมไหมพอแบบว่าเออมูลค่าบ้านมันแบบ
ฮะ
สูง
สูงเราต้องแบบทำงานหนักเพื่อแบบเออ
ต้องทำงานเยอะขึ้นไหมนะคะ
แบบตกเยอะขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็ไม่นะครับ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ซื้อสดเหรอ
ซื้อสดเลยเหรอ
ซื้อสดเหรอ
ฮะ ว้าย
เฮ้ย
เอาว่าอยู่ไง
โอ้
เสี่ยวอเสี่ยวอ
กี่หลักอ่ะวอถ้าหมดมันกี่หลักอ่ะพี่นับนิ้วให้
ฮะ ไม่บอกหรอก
เจ็ด
เอ้ย
เพราะว่าเราก็
เจ็ด
เอาเป็นหลักเป็นหลัก
ตอนแรก
เป็นหลักเจ็ด
เป็นหลัก
หลักเจ็ดแปดเก้าอะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดเจ็ดเลยเนาะ เจ็ดแปดหลัก
10 ล้านคือ8
นับ
หลัก
ได้
แปดเออ10 ล้านคือแปดหลัก
แปดไหม แปดไหมวอ
อย่างพี่วอต้อง
ฮะ
แปดไหม
เก้าหลักแล้วล่ะ
ไม่ <laughs>
จริงเหรอ
ฮะ
ก็ไล่เลย
ประ มาณ
เก้าหลัก
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่โอ้เก้าหลักคือ
แปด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 
ไม่
แปดหลัก
แปดแปด
8 หลักก็คือประมาณ10
อะไรนะ
10 ล้าน
ล้าน
ใช่ครับ
10 ล้านบวกเนาะ
เอ้ย 10 ล้านบัว
แสดงว่า
แย่แล้ว
เสี่ยวอ
เราทุ่มเลยใช่ไหมเปย์หนักก็คือ
ฮะ
เพื่อบ้านเลย
เสี่ยวอแล้วหนึ่ง
ใช่ๆเพราะว่ามันได้ใช้งานจริงแล้วก็อยู่จริงอะครับ
ค่ะ
เราก็เลย น่าจะแบบเอาความสบายก่อน
อันนี้คุณช่วยดีไซน์ไหมหรือว่ามันเป็นบ้านที่เป็นแพลตฟอร์มอยู่แล้ว
ใช่สำเร็จรูปครับ
จริงเหรอแสดงว่าคุณต้องชอบมากเลยนะเพราะคุณไม่รื้อเลยอ่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็มีตกแต่งด้วยมีตกแต่ง
อ่าตกแต่ง
อย่างนี้พวกพี่เรียกว่าเสี่ยวอได้ไหม
เสี่ยวอ
เสียวอได้ไหมจ๊ะ
เสี่ยวอแล้วหนึ่ง
เพราะว่าบ้านก็มี
อย่า
น้อมรับฉายาไหมคะ
รถก็มีถอยกันมาเช้า
อย่าเลยมันจะเป็นอันตรายครับ
อ้าว
เดี๋ยวไม่คิดว่าบอกว่ามันเป็นหลัก10 ล้านตกแต่งเพิ่มมันต้องเป็น20 ล้านแล้วใช่ไหมคะเสี่ย
ไม่ใช่
เรียกเสีย
<laughs> ตายแล้วเหงื่อแตกเลย <laughs>
<laughs> ประเด็นเบา
เสี่ยวอแล้วหนึ่งโอเคได้
เหงื่อแตกแล้ว
ๆเออ
ประเด็นน่ารักน่า
นะ
ประเด็นน่ารัก
รัก
ครับ
อันนี้มันคือเป้าหมายที่เราแบบตั้งไว้เลยเปล่าว่าแบบ
ได้
แล้ว
เข้าวงการมาเราอยาก
อะไรนะครับ
มันเป็น
เป้าหมาย
เป้า
เป้าหมายป่ะ
ที่เราตั้งไว้
หมายหลักของเราเลยไหมคะ
ที่เราแบบตั้งเข้าวงการมาแล้วเราอยากทำสิ่งนี้ให้สำเร็จก่อน
ไอ้มี บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะมีบ้าน
อ่า
ไม่ได้ตั้ง
จริงอะ
เออเราแค่บอกว่าปัจจุบันนั้นมันต้องใช้ไงจริงๆก็ถึงจะ มีแต่จริงๆแล้วเราก็ ทำงานเสร็จแล้ว
ค่ะ
ว่างๆก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันทำงานเยอะจนไม่ได้กลับบ้านเลยเราก็ต้องมีบ้านก็ปัจจุบันมันจำเป็นจริงๆก็ต้องใช้อะครับ
อ่า
และ
คนอยู่กับปัจจุบัน
อ่า
คุณหญิงเขาเคยไปบ้านยังคะ
เออ
เคยไปไหมนะ
คิด
เดี๋ยวนะ
ไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ย
มีไปด
ไปดีดกีตาร์ว่าย
ู
มีไหม
น้ำ
ไปดีไซน์
เออเคยไหมอะผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้เลยผมจำ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
รอ
ไม่ได้เลย อ้าวเล่นเวย์จำไม่ได้เสียงั้นเลย
เออ
<laughs> อะไรนอกจากบ้านคุณมีอะไรอยากจะได้ไหมคะเสี่ยค่ะ
จำไม่ได้ เออ
เสี่ย
แมวก็ได้แล้ว
เสี่ยวอค่ะเสี่ยวอ
เออ
บ้านก็ได้แล้วรถก็ได้แล้ว
บ้านก็ได้แล้วรถก็ได้แล้ว
อ๋อ
มีอะไรอีกไหม
ครบแล้วว่า
เออ
คุณรู้ได้ไงเนี่ย <laughs>
รู้หมด
เชียร์มากเลยอะ
มันไม่มีมันมีแต่สิ่งที่จำเป็นถ้าเกิดจำเป็นในตอนนั้นก็ต้องมีอะครับตอนนี้ก็คือ มันครบองค์ประกอบของชีวิตแล้วอะเรามี <chuckles> กินมีที่อยู่ที่พักอาศัยที่ดีได้อยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันดีแล้วแล้วถ้าเกิดในอนาคตเรา ขาดอะไรอีกหรือว่ามันจำเป็นต้องมีอีกเราก็มีตรงนั้น
อัปเดตไป
ตอนนี้ก็แบบวางรากฐานอะไรเฉยๆครับ
ลงทุนธุรกิจเหรอคะ
เรื่องธุรกิจล่ะ
ฮะ
ธุรกิจ
ธุรกิจใดๆมีการลงทุนใดๆไว้ไหม
ธุรกิจ ก็มีนะครับก็
เออ
คริปตง Crypto อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหม
อ้าว
ก็ลงทุนไว้เราก็ดูบ้างซื้อหุ้นซื้อ
เออเอา
ที่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ก็เสียแหละเนาะ
เฮ้ย <chuckles> ฮะ
น้อมรับฉายา
แบรนด์ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ เป็นเรียกได้ว่าเป็น กระบวนการเพราะว่าตอนแรกเราเหมือนแบบขายไปแบบไม่ได้คิดอะไรไม่ได้วางโครงสร้างมันดีเกินไปอะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงวางโครงสร้างแล้ว ก็ทำให้มันมีรากฐานที่มันแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวก็อาจจะได้ รอดูในอนาคตแล้วกันครับตอนนี้อยู่ในช่วงนั้นอยู่